สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ นี่คือเจ้าของนาครับ เอ้า เว้าไปเลยครับบัดนี้
สวนเจ้าของ
เจ้าของสวนเนาะครับเนาะ เป็นเจ้าของสวน
หม่องนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดแปลงปลูกผัก
แปลงปลูกผักเนาะครับเนาะ
แปลงปลูกผัก
เป็นแปลงปลูกผัก
ก็มีแปลงปลูกผัก แล้วก็มีแปลงปลูกหญ้า
แปลงปลูกหญ้า
เพิ่นก็มี เพิ่นก็เลี้ยงงัว
เพิ่นเลี้ยงงัวนำครับ พุ้นงัวครับ
งัว งัวบ้านเฮานี่ล่ะ งัวนี่ล่ะ
เป็นงัวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
คอกงัวเพิ่น ฟาร์มงัว
เป็นฟาร์มงัวเด้อครับพี่น้องเด้อ
มาทางพี้ก็
ครับ
มีต้นยางนา
มีต้นยางนาเนาะครับเนาะ นี่
ล้อมรั้วเพิ่นก็ปลูกต้นยางนา
ล้อมรั้วเป็นต้นยางนา
ป่าหญ้า
เป็นป่าหญ้า หญ้าให้งัว
หญ้าปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
หญ้าปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ
ต้นผักขี้เหล็ก โดยที่ว่าเฮาจั่งบ่ได้ไปซื้อผู้อื่น
แม่นครับ
สวนอื่นเพิ่น
มันอยู่ไกลเนาะครับเนาะ หาเก็บกินได้
เก็บกินได้
ปลูกทุกอย่าง
หญ้าแบคโคลานี่แหละ
เป็นหญ้าแบคโคลาเด้อพี่น้อง
หญ้าเพิ่นก็งามอยู่เด้ ว่าติ
หญ้าเพิ่นงามๆ พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ งามงาม งามคือจั่งคนปลูกนั่นล่ะ
อันนี้ก็ปลูกใหม่เด้
ครับ อันนี้ปลูกใหม่เนาะครับเนาะ
ขามป้อมก็ปลูกเด้
นี่ครับ ต้นขามป้อม
ต้นขามป้อม แล้วต้นบักมี่
ต้นบักมี่พี่น้อง
บักมี่
ครับ
ปลูกบักมี่ ปลูก อันนี้ก็ต้นผักกระโดนน้ำ
นี่กระโดนน้ำพี่น้อง นี่กระโดนน้ำ
ปลูกไปจาก
ปลูกไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กิน เป็นเศรษฐกิจพอเพียง แม่น อยู่อย่างเพียงพอพี่น้อง
นี่ก็บักม่วงอยู่
บักม่วงพี่น้อง
บักม่วง
บักม่วงอยู่หน้าบ้าน
ฟาร์มงัว กายเพิ่นไป
นี่เป็นฟาร์มงัว
ฟาร์มงัว
เด้อพี่น้องมาเบิ่งงัว นี่งัว งัวมีตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
อันนี้เราสิปลูกบักไอ้เขือเทศใส่ไอ้
ปลูกมะเขือเทศเนาะครับเนาะ
ใส่กระถาง
ปลูกเขือเทศใส่กระถาง
เพราะว่าปลูกใส่กระถางอย่ามาเกิน
เนาะครับเนาะ
ปลูกใส่กระถาง
ปลูกใส่กระถาง งามๆ พี่น้อง
หน่วยกำลังเป็น ต่อไปก็ค้างบักบวบเป็นหยัง
คลิปนี้เอา 2 นาทีซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ กดซับสไครบ์ กดใบมะกรูดมะนาว นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ